มือแล้วครับ ตึ๊ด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 ไฟ follow ครับไม่มีผมเล่นทำไมก็ไม่รู้ เชิญนะครับเชิญเลยมาเลยครับ
และรางวัลที่2นะคะได้แก่น้องธนาพันธ์วิทยาค่ะ เด็กหญิงธนาพันธ์วิทยานะคะ ได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะวิ่งมาที่เวทีใหญ่ได้เลย
ครับเจ้าหน้าที่ทางด้านข้างช่วยดูด้วยครับเมื่อกี้น้องได้ยกนั้นด้านข้างนะครับเดี๋ยวเชิญเลยนะครับ ที่สองได้แก่น้องธนาพันธ์นะขอโทษครับธนาพันธ์วิทยาครับ เมื่อกี้นะครับที่สามนะครับกนกพรอ่วมพรมหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ยกมือ
ค่ะและรางวัลชนะเลิศนะคะของการระบายสีถุงผ้าลดโลกร้อนวันนี้นะคะได้แก่น้องสิริญญาทรัพย์พึ่งค่ะ
น้องสิริญญาทรัพย์พึ่งเป็นที่หนึ่งในวันนี้มาเลย มาถ่ายภาพนะครับเป็นที่ระลึกครับกับทางศิลปินของเราทั้งสองท่านในวันนี้นะครับ เขาเรียกว่ารางวัลเราก็อยากมอบให้อย่างมีคุณค่าทีเดียวครับ
มีเดินมาบ้างหรือยังคะ
มาแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้เห็นเดินมาอยู่นะครับ
น้องตัวเล็กมากนะคะเดินเดินแล้วก็หายไปกับฝูงชนเลย
มาแล้วครับน้องกนกพรใช่ไหมครับ
น้องกนกพรอ่วมพรหมนะคะ
ครับหน้าตาน้องบอกชื่อมาเลยครับชื่อน้องกนกพรครับเชิญครับ
รางวัลที่3นะคะ
ส่วนน้องธนาพันธ์นะครับธนาพันธ์นามสกุลวิทยาอยู่ไหมครับคุณพี่คุณพ่อคุณแม่คุณเพื่อนอะไรก็ได้นะครับเป็นตัวแทนรับได้นะครับ
ค่ะและน้องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศน้องสิริญญานะคะทรัพย์พึ่งค่ะ
น้องศิรินยาอยู่ไหมครับ
ไม่แสดงตัวเลย
ตัวแทนก็ได้ครับอยู่ไหมครับ
ไม่เป็นไรนะคะยังไงเราจะเก็บรางวัลไว้ให้มาแล้วนะคะ
อ๋ออยู่ใช่ไหมครับมีการชูมือมาแล้ว
ค่ะน้องสิริญญานะคะรางวัลชนะเลิศของวันนี้ค่ะเก่งมากเลย ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวจะขอให้พี่รุจเดอะสตาร์นะคะและพี่ชมพู่ของน้องๆนะคะฝากผลงานนิดนึงนะคะ
ฝากอะไร ครับเดี๋ยวเชิญที่ เลดี้ก่อนก็ได้ครับ
ครับผมนะฮะโอ้โหดังนะ ครับก็ไม่นึกว่าจะเกิดเหตุการณ์ไฟดับขึ้นนะครับ ก็ กราบสวัสดีแฟนๆนะครับ ชาวพิษณุโลกทุกคนนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าดีใจนะครับที่ได้มาเจอกับทุกคนที่นี่นะครับ แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะได้มีโอกาสมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าใครนะครับที่สนใจนะครับเรื่องของรถนะครับ อย่าลืมนะครับ มาที่ Isuzu ครับผมแล้วคุณจะได้รถที่ดีที่สุดกลับไปครับผมโอเคนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือผลงานของรถนะครับอีกไม่นานนี้ก็จะมีซิงเกิลใหม่นะครับยังไงฝากด้วยแล้วกันครับผมสวัสดีครับ
ค่ะก็เช่นเดียวกับน้องรุจนะคะ ก็ดีใจค่ะที่ได้มาเยือนพิษณุโลกอีกครั้งนะคะ ก็ต้องขอบคุณ Isuzu ด้วยที่เปิดโอกาสให้ ชมแล้วก็น้องรุจเนี่ยได้มีโอกาสมาพบปะกับแฟนๆที่นี่นะคะ ยังไงถ้าเป็นลูกค้าที่น่ารักของ Isuzu แบบนี้ตลอดไปนะคะ ก็เชื่อว่าเราคงจะมีกิจกรรมดีๆ แล้วก็ได้มาเจอกันแบบนี้อีกแน่ๆ ส่วนผลงานของชมนะคะ ก็กำลังจะมีละครนะคะ เรื่องวิวาห์ว้าวุ่นนะคะ น่าจะ on air เร็วๆนี้ แล้วก็ มีหนังค่ะสารแน10 ล้อนะคะ ก็เข้าโรง 1 เมษายนนี้ฝากด้วยแล้วกันค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณคุณรุจสตาร์และคุณชมพู่อารยาเอฮาเกียรติด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเขาเรียกว่านะครับเป็นการคำกล่าวที่เรียกว่าดีทีเดียวนะครับ รถดีๆนะครับแน่นอนนะครับชาวพิษณุโลกก็อยากให้ทุกท่านอุดหนุนแล้วก็อุปการะและได้เจอคุณรุตและชมพู่ต่อไปแน่นอนครับ
ค่ะสำหรับลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาประกาศผลรางวัลการแข่งขัน